อ่าสวัสดสวัสดีคุณผู้ชมนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ฟังเสียงเน้นๆใหม่นะ Hitman เอาใหม่เอาใหม่ Hitman ทู Silent Assassin นะครับผมเป็นเกมแนวแอคชั่นบูลเลแหกโค้ง swinging feeling featuring อะไรอะไรก็แล้วแต่นะ อะไรก็แล้วแต่นะครับผม เอาละมาเริ่มเกมกันเลยนะครับผม ซึ่งผมก็บอกเคย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้นะครับ ซีไคลี่คือชื่อเมืองหรือเปล่านะครับ เราจะดู เอ็ม วี กันหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราไม่ดูแล้วกันนะฮะ เพื่อความรวดเร็วของเกมนะครับ กับ <laughs> โอ้โห นี่เห็นเห็นแล้วมือมันอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะครับ เห็นแล้วมือมันอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะครับ จะเอามือ <laughs> แบบว่าอยากอย่าไปตบหัวเขานะครับ แบบตับเนี่ยโอ้โหนี่เสียงนี่มันไพเราะจริงๆเลยนะครับ อะไรเนี่ย The Garden Chest is your home นะฮะนี่ก็คือห้องพัก เอ่อ เอ่อ อะไรวะ สวนห้องพักหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ You move by passes คุณสามารถ คุณ คุณเดิน คุณเดินด้วยปุ่ม W A S and D นะครับ และใช้เมาส์ในการเลื่อนทิศทาง
Buongiorno, figlio mio, come va?
Good morning my son สวัสดีลูกชายโอ้ฉันโอ
Padre, I'm okay,
เคแต่ว่าฉัน
but I must speak with you. Taci, figlio mio.
จะพูด ด้วยแต่ว่าฉันจะพูดด้วยกับคุณ
Be quiet, my son.
อะไรไม่รู้อะ
We have a saying here in Sicily.
แต่ว่าฉันจะไม่พูดกับคุณ
Non saccio, non vede, non c'ero, e se c'era dormire.
เหรอ อ่า โอเค นะฮะ อนาคตที่จะออกไปนะฮะ
So, if you want to open your hearts, the only safe place is a confession church.
ลูกชาย ของฉัน พวกเรามี เอ่อ พวกเรา อะไรจะ พูด
Meet me there noon.
กันตรงนี้ในเมืองเซคิรี่เป็นเฮียอะไรไม่รู้ แปลไม่เป็นนะ โอ้โห you you can escape from space and อ๋อ เราจะ เราคุณสามารถกดซูมและการกด escape อะไรไม่รู้นะฮะ เราจะต้องตามคนนี้ไปนะฮะ สำหรับปุ่ม control ก็คือปุ่มวิ่ง ปุ่มวิ่ง ปุ่ม ปุ่มวิ่ง shift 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 นะครับผม shift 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 กันเลย <laughs> shift เลยนะ โอ้โห ตอนนี้ต้องเดินตามไอ้เฮียนี่นะ เดินเรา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 เล่น Tales Runner บ่อย <laughs> คนที่เคยเล่น Tales Runner นะ จะรู้จะรู้นะฮะมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งนะที่ชื่อลาฟนะ มันมันมันวิ่งถอยหลังนะ <laughs> วิ่งถอยหลังเลย เป็นอะไรที่แนวมากนะครับผมวิ่งถอยหลังนะฮะ ไม่เคยมีมาก่อน เอาละครับ เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย เราต้องเดินตามอ่าอ่าไมเราต้องเดินตามไอ้เสื้อดำนี้ไปนะ ไม่รู้จะเรียกว่าเฮียอะไรดี Close the door อ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลปิดประตูฮะ กด E นะครับในการในการเก็บของปิดประตูใช้สิ่งของอะไรสักต่างเนี่ยมันไม่ใช่ A B ให้ไปจะไปที่เอ่อเป้าหมายเหรอ M ดูแผนที่นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมไปรู้มาจากไหนอ้าวอ้าว เนี่ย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 คอนเขาเรียกว่าคอยอะไรเขาเรียกว่าอะไร contection เหรอ เราต้องไปที่เครื่องหมายตกใจ นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี โอเคครับเราจะไปตามแผนที่กันนะฮะไป โอเควิ่งไปวิ่งไป เปิดเยี่ยม โอ้โหมันแสงสว่าง มันไม่ได้สว่างเนี่ย วิวก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะวิว เอ่อเอ่อเออเออเออ เอออะไรอะ จะเรียกว่าอะไรดีนะจะเรียกว่าวิวก็โอเค เรียกว่าวิวแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในโบสถ์นะฮะโบสถ์ โบสถ์นะฮะ is my go to connection นะครับ connection นะครับ connection นะ connection connection มันอยู่ไหน connection เอออ่ะ
Padre, I have sinned.
ตู้เสื้อผ้าเหรอ
Avanti, figlio mio, continue, my son.
Continue my son
I have done some terrible things in my life.
รอแป๊บ
I...
This my son is American and again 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 and again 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 I have killed my people many people ฉัน
I have killed many people for money,
ฆ่าคนได้ฉันฆ่าผู้คนได้เยอะมากนะ
out of ignorance,
ครับ
out of evil,
ฉัน
out of hatred.
อะไรเนี่ย
Figlio mio,
ฉันฆ่าคนเยอะ ด้วยเงินนะครับทำงานทำงาน
I know you well.
เพื่อทำงาน
You are also a good person.
ฆ่าคนเพื่อแลกเงินนะฮะแต่ฉันเข้าใจว่าการที่เรา
I have seen you taking care of the God.
ทำตัวนั้นไม่ดีนะฮะแต่เรา ก็
I know
เรา
of the large amount of money you donated to the church.
ได้สิ่งที่เราได้ ทำมานะฮะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมา
Your soul is on the right path.
ล้างบาป นะกันที่โบสถ์นะครับ
But Father, I do not belong.
แต่ว่าพ่อของผมนะฮะดูยืน
I'm not of this world.
ยืน
So why should God forgive me?
คือ อะไรล่ะคือโลกเหรอคือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
Do not worry, my son. When your time comes, he will have a place for you as well.
คือ Father ที่เขาเรียกว่า Father Father นี่ก็คือ
Just keep God in your heart.
พ่อ
Now I must leave.
ซึ่งคนที่มาอยู่ใน โบสถ์นี้นะฮะซึ่งเราก็คือ
Stay a while and pray.
เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะ
Lead me, O Heavenly Father, in the path of right.
เรียกว่า เอ
I walk alone and stumble in the dark.
อเรียกว่าอะไรดีวะ ไม่รู้นะฮะคนนี้เขาไอ
Show me the light and I'll go.
เขาจะเรียกเขาจะเรียกเขาจะเรียก
Let me find peace in my own heart and save me from my enemies.
ไอ้ บาทหลวงหรือ เปล่า ไอ้เสื้อดำๆนี่ว่าพ่อนะครับผมโอเคครับ
Benvenuti ragazzi.
เอาตอนนี้นะ
Purtroppo la chiesa è chiusa.
โอ้ยแล้ว Welcome to God
Venite domani, per favore.
Home นะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านพระเจ้านะโอ้โหตอนนี้เรากอติด มวยไทยนอกสนามนะครับโอ้โหตอนนี้ได้ต่อยกันไปเต็มๆแล้ว
Per favore, aiutatemi, lasciatemi, lasciatemi, per favore, lasciatemi!
เอาแล้วยกขึ้นมายิงแล้วโยนเข้าต่อยเข้าไปเอาโยนเข้าไปในประตูเอาไปแล้วครับโอ้ยโยนเข้ารถนี่ว่าโอเคตัว โอ้ shut your face นะ โอเคนะ แล้วก็ วิมีจกปืนออกมาด้วย <laughs> จกปืน ถือปืนออกมานะฮะ แล้วก็วางกล่องสักอย่างเอาไว้นะครับ แล้วไงต่อ มีดำๆมองๆด้วย Find the parcel ค้นหา หาอะไรอะ หากล่องอะหา parcel นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่า parcel นี่คืออะไรนะครับ เราก็มั่วๆกันไปก่อนนะครับ ทิศทางนี้ไม่น่าจะใช่นะ มันจะล็อกทำไมวะ ผมลืมละ ผมเข้ามานี้แล้ว ทางออกมันอยู่ไหนวะ เออ นี่ไงทางออก อ่า โอเคฮะ อ๋อ นี่ไง เห็นกล่องแล้วนะ เปิดกล่องขึ้นมา โอ้โห มีอะไรขึ้นมา แล้วก็สะบึบปึ๊บ เห็นอะไร เห็นมีด มีดบรึบ
Benvenuto in Sicilia, Paesano.
Welcome to เอ่อ Security อะไร
We hope you enjoy the famous Italian hospitality on our beautiful island.
ไม่รู้ I hope you have enjoyed ฉันรู้สึกว่าฉันมีฉันรู้สึกว่าฉัน สนุกมากกับการ
However, there will be a slight charge for your stay.
เอ่อ อะไรอ่ะ
You will prepare a cash transfer of
host เอ่ อ จะ
five hundred thousand dollars.
ทำงานอะไร วิวคุณต้องการเงินใช่ไหม ฉันจะต้องการเงินห้า
No later than midnight the day after tomorrow.
แสนเยนได้ไหม
Meanwhile, we'll be entertaining your host, Padre Vittorio.
ห้าแสนเยนบ้าแล้วห้าแสนเยนเนี่ยมัน เงินญี่ปุ่น
He very much enjoys fishing.
นะ ไม่ใช่นะฮะเงิน
We are making sure he is happy that way until pain has been affected.
เงินที่เขาใช้น่าจะเป็นเงิน ดอลลาร์นะครับผม เงินดอลลาร์นะฮะ
Lei sentirà di noi,
นี่น่าจะเป็น
Giuseppe Giuliano.
จดหมาย จดหมายที่มาจาก ยังไงอะที่มาที่ที่เขาเขาเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่เมือง Security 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 ไม่รู้
Five hundred thousand dollars. Can't pay that. I'm going to the garden shed.
ลืมชื่อเมืองฮะ
Time to dig up the past.
Can we pay that ไม่สามารถไม่สามารถเอาเงินนะไม่สามารถเอาเงินห้าหมื่นนะ ถ้าคุณไม่ทำภารกิจเหรอ เราต้องไปที่ไหนนะฮะ เอามั่วไปละ อันแล้วนี้มันอะไรเนี่ย เราต้องไปที่ปุ่มแดงนะฮะ ที่เขา navigator ไว้ให้นะฮะ Go to your chest ไปที่ไปที่เอ่อที่หลบภัยมั้ง <laughs> ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งโอเคครับ เราจะไปอ่าโอเค กูหลงทางแล้วตอนนี้ หลงกันใหญ่แล้วตอนนี้ อ่าโอเคโอเค อ่ะเปิดประตูไปครับ เราจะไปเราจะไปที่อ่าจุดแดงๆนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะครับ ไปแล้วนะครับ เดินตรงไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
Agency, this is forty-seven.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Patch me through to Diana.
This is just pass me to
We need to confirm your I D registration, please.
พวกเราต้องการเอ่
My number is B R O thirty-eight eighty-six.
ออะไรที่ confirm นะฮะ อะไรที่มันใช่ นะสำหรับแบบ
Put Diana on, she'll recognize my voice.
เอ่อ
Forty-seven?
อะไรอ่ะสี่ สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
This is Diana speaking.
สี่สิบเจ็ด นี่เป็นเอ เย่นหรือเปล่า
It's good to hear your voice again.
สี่ สิบเจ็ดนี่น่าจะเป็นพวก แก๊งนะ ฮะ
We all thought you were dead. You'll be pleased to know your skills are in great demand these days.
เขา บอกว่าไอ้อะไร อ่ะเขาจะให้จะให้ไอ้
You're almost a legend amongst our customers.
คนนี้นะฮะ ที่ เอ่ อมา ล้างบาปเนี่ย
Diana, I'm not looking for work.
หรือเปล่ามาเป็นมาเป็นไอ้
I need some information on a Giuseppe Giuliano from Palermo, Sicily.
มาเฟียอีกครั้ง เขาต้องการข้อมูล ต้องการข้อมูล
What have you got?
บางอย่าง
Let me see, Giuseppe.
เพื่อ
Oh, yes, I've got a fat file.
ไม่รู้ ว่าใช่
Giuseppe Giuliano, aka Don Anguilo Giuliano,
หรือใช่ไหม นะครับ
capo of one of the largest, oldest and most influential mafia organizations in Sicily.
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามัน คืออะไร แต่รู้แต่ว่าไอ้นี่เป็น อดีตมาเฟียนะฮะเป็นอดีตมาเฟีย
I need detailed satellite surveillance on his residence,
แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาคงจะรับงานแล้วล่ะครับ
and info on security and access routes.
เขาคงจะ รับงานเลยฉันต้องการที่อยู่
And keep an eye out for a priest.
ฉันต้องการที่ติดต่อ
He's a friend of mine and was kidnapped.
นะ
A friend? Have you gone soft, forty-seven?
คอมซอฟ สี่สิบเจ็ด สี่ สิบเจ็ดนี่เป็นองค์กร
Besides, we don't believe in handing over information for free.
นะน่าจะเป็น องค์กรนะฮะน่าจะเป็นองค์กรอะไรสักอย่างหรือว่า
How do you think you're going to pay us back?
หรือว่าไอ้เฮียนี่ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
I've heard that you're extremely wealthy.
นี่นะฮะนี่ก็คือ เน็กไท
Yes, I know. I've heard that rumor too.
ไม่มองนึกว่าลีนนะเนี่ย
It's not true, though.
นึกว่าลีน โอ้โห
But I'm sure you can suggest an arrangement.
แม่งลีนยาว โอเคนะฮะเขาก็จะ
I'll pull a few strings and see what I can do.
กลับไปเป็นไอ มาเฟียกันอีกครั้งนะ จะเป็น
Actually, I do have a special request for you to perform a contract assignment.
เขาเรียกว่า มือปืนรับจ้างอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นมือปืนรับจ้างเอ่อทำงานด้วย เงินอะไรประมาณนี้นะฮะ
Should be a simple operation.
ยึดเงินเป็นหลัก
A mission?
Exactly.
ยึดการฆ่าเพื่อแลกเงินอะไร
If you accept, I might be able to give you the requested information very soon.
ประมาณนี้นะครับ
What do you say, forty-seven?
อือหือ very soon information แต่
Still sharp enough to handle a job these days?
เราต้องการข้อมูลในขณะนี้ เราต้องการข้อมูล เอ้ยไม่ใช่เป็นเรื่องการข้อมูล เราคอยเราอะไรมันแปลไม่ถูก เริ่มแปลไม่ถูกแล้วสมอง เริ่มไปแล้ว นะฮะ
It's been a while, forty-seven, so let's just run through the basic routines together.
โอเค นะฮะ just
Agency just wants to make sure you're not too rusty before your first mission.
first mission สี่สิบเจ็ดเราเราจะเราจะทำเราจะทำอ่าอะไรอ่ะ basic mission นะครับผม ตอนแรกเราต้องไปที่เอ่อนี่ส่องดู อะไรเนี่ย look to keyhole ดูช่องดูช่องกุญแจ อ๋อ นี่ไง pick lock pick lock ทำการแยงประตูนะฮะ ลับๆในประตู โอ้ยโอเคครับ เปิดประตูได้แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เก็บกระแสกระสุนไม่ได้นะ อะไรกล้อง กล้อง อ่า นี่กล้อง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 ปืนน่ะ ปืนเอาที่ไหนอ่ะ นี่ นี่ โอ้โห นี่ผมคล่องได้ไงวะเกมอะไรนี่มันอะไรเนี่ย อ้าว คลิกขวาดูของเหรอ คลิกขวานึกว่าซูมซะอีก เอาโอเคฮะเราก็เปิดประตูไปนะฮะ ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกันดีฮะ เราจะไปหาอะไรวะ เก็บไว้นะ กด Q นะเพื่อเก็บของ เก็บของเวลาเราถือปืนออกมาปุ๊บ เวลาเราถือปืนออกมา เวลาเราจะเก็บปืนแล้วกด Q นะ เวลาเราใช้อีกแล้วก็กด Q อีกนะ แล้วนี่มันห้องอะไรวะเนี่ย มันคือห้องอ่า นี่คอมพิวเตอร์นะฮะ ขอให้เรามาหาคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเกม
forty-seven, this is Diana from Agency.
นี่จะเป็น mission ทดสอบนะฮะนี่น่าจะเป็นเอ่
We're all happy you're back doing business for us.
อ
This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of mafia members.
อืม เฮ้ยมีไอ้ แบบ เชื่อมั่นในพระเจ้าด้วยวะ นี่น่า จะเป็นเกมสัก อย่างขอ skip ไปแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วของแต่ละ mission เขาให้ทำอะไรอะ
forty-seven, this is Diana from agency.
ของคิวดอนสังหารคนที่ชื่อว่าดอนนะฮะ ที่อยู่ในระเบียงหรือเปล่าอยู่ในห้องห้องอะไรวะไม่รู้เข้าไปก่อน ซึบ เฮ้ยว่าไงพวกเฮ้ยเดี๋ยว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  bullet time bullet time ยิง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  เออมันได้อย่างงี้ได้อย่างงี้นะ ให้มันได้อย่างงี้นะครับผมสุดยอดนะ แต่ยังไม่ถึงมาโค้งยิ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 งกูยิงกูเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ยิงยิงเออเดี๋ยวยิงยิงยิงเออยิงยิงไอ้สัตว์โอ้แม่งเอ้ยโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับ อ่าโอเคโอเคโอเคยิงยิงยิงใจเย็นเดี๋ยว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 เออรอกูก่อนรอกูก่อนยิงยิงเดี๋ยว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 เออเออยิงยิงเออทำได้อย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันมากันเป็นมากันขยกขโยงเลย แล้วรถเนี่ยรถอะไร e s c a p e s c a p อินคา ไม่มีกุญแจวะ อ่ะยิงแหละยิงเดี๋ยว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 ใจเย็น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 เออทำได้อย่างงี้ทำได้อย่างงี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ อ่าเราจะเข้าไปข้างหน้าเลยเหรอ โอ้โห เข้ามาข้างหน้าก็เจอเลยไม่มีอะไร อ่ะขึ้นไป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 นะขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วนะโอ้โหตอนนี้เราปัดทะลุยิงยิงแม่งเออแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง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 เดี๋ยวไม่ชิบหายเดี๋ยวยังกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วยิงยิงอ้าว โอ้ยอะไรวะ restart mission นะโอ้โหได้เล่นใหม่เลยกู เอาใหม่ครับเอาใหม่ตานี้นะฮะโอ้โหเรารับรองนะฮะว่าไม่พลาดนะฮะตานี้ รับรองแน่นอนมันไม่พลาดนะฮะไม่มีนางแล้วนะฮะมันไม่พลาดแล้วนะฮะ <coughs> กูไม่มีปืนนี่หว่า สอยแม่งสอยแม่งสอยแม่งเอาแม่งสอยแม่งโอ้โหยังนะยังนะ เก็บปืนไว้เก็บปืนไว้ เดี๋ยวเราต้องเอ้ยเราต้องไปเอาเสื้อโค้ทเขาสิ take take a coat อ่าโอเคครับ นี่ได้เสื้อโค้ทมาแล้ว if you run the grass is very small expensive too เอาเวรกรรมแล้วไงกูเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเข้าประตูไอ้สัตว์ปิดประตูปิดปิดปิดเออทำได้อย่างงี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ไหนวะ ยิงเออแม่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมายิงยิงยิงเออทำได้อย่างงี้นะโอ้โหสุดยอดนะ ตอนเราเราต้องรีบขึ้นไปโอ้ย โอ้ตกใจเลยเมื่อกี้นี่ มาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงนะครับ เก็บปืนไว้เก็บปืนไว้ อ่าโอเคฮะโอเคฮะเปิดประตู เปิดไปครับ ชิบหายแล้ว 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 ชิบหายแล้วนั่ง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  เออ เออโอเคครับไม่มีอะไร เดี๋ยวเราต้องไปสังหารคนที่ชื่อเอ่อ คนที่ชื่อเอ่อดอนนะฮะ คนที่ชื่อดอน ซูมไงอ๋อซูมคลิกนี่หว่า เราต้องขึ้นไปชั้นบนใช่ไหม ขึ้นน่าจะขึ้นไปชั้นบนนะ เพราะมันมี อ่า เห็นในแผนที่มีรูปบันไดด้วย อืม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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใครยิงกู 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยวใจเย็นเย็น โอ้โห เมื่อกี้นี้ตุ้มตุ้มต่ำต่ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมาหากู ใครใครมาหากู ใคร เออได้เงี้ย โอ้โห นี่ ตื่นเต้นเลยนะเกมเนี้ย นี่ไง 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 boss boss office นี่ไง เราต้องมาที่ boss office เราต้องเดินกลับหลังใช่ไหมเออ ใช่ เราต้องเดิน เออ โอเค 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 เดี๋ยวเราจะไปสังหาร เออ มีนะฮะเราเข้ามาประตูนะ ยิงแม่ง ยิงแม่ง สอยแม่ง ยิง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออ ตามไปแล้ว โอ้โห แม่ง เอ้ย แม่ง pick ใน room key นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็สังหารบอสไปเรียบร้อยแล้วนะ ดูภารกิจก่อน
forty-seven, this is Diana from Agency.
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปที่ ไปลงรถหรือเปล่า น่าจะไปที่รถนะครับผมอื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 มแล้วกูจะลงยังไงล่ะทีนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋อโอเคฮะ เราจะเจอทางลงใช่ไหมมัน เออ นี่ไงมีทางลงด้วยนะ โอ้โห มันสะดวกจริงนะ เราต้องใช้ จี พี เอส ให้เป็นนะครับผม <laughs> โอเคนะ เราอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะ มันบอกให้ทำอะไรเนี่ย
forty-seven, this is Diana from Agency.
รี รีรีคัว รี
We're all happy you're back doing business for us.
รี รีคัวหรือ
This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father.
ช่วยเหลือ Restoration นักโทษ investment ที่ห้องใต้ดิน ห้องนี้เหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
Diana, he's not in the basement.
he he
They must have moved him.
investment ไม่มีไม่มีใครที่ห้องใต้ดิน
forty-seven, this is Diana from Agency.
นะ
You're probably right. Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
รัสเซีย รัสเซียเหรอ เขาได้หนีไปรัสเซียแล้วเหรอ เอาละไงครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหา room ใช่สิ เออ ใช่ เราต้องไปหากุญแจรถนะชิบหายแล้วกูไปหากุญแจรถที่ไหนอะทีเนี้ย เฮ้ยโอ้จะตายแล้วว่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วกู อย่า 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 เออ อย่า อีกนิด อีกนิด ยัง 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 โอ้ ใครยิงกูวะใครยิงกู ใครยิงกู เดี๋ยวมึงตาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะยิงสิไอ้เหี้ยกระสุนหมด กระสุนหมดชิบหายชิบหายโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีปืนอื่นไหมเดี๋ยวเออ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 มึงมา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 ทีนี้มึงมามึงมากูต่อให้มึงสองเลยกูมีสามเว้ยโอเคครับเปิดไปครับอือ เมื่อกี้นี่โอ้ชิบะเจ้าโอ้โหกระเด็นเลยนะครับอือ โอโจโอโจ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 โอโจโอโจโอโจกระเด็นเลยโอโจเอ้ยโอโจเอ้ยโอโจโอโจ คุณป้าคุณป้า คุณป้าคุณป้าถือมีดมาเชียว อ่าอ่าอ่า อ่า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 โอเคครับ เปิดประตูประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง รีบหาเอ่ออะไรอะ เออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้องนี้มาอะไรดีวะที่ห้องห้องกลางชั้นกลาง เราต้องไปที่ไหน study เหรอ study study ตอนนี้เราต้องหาเออ นี่นี่โอ้แม่งโอ้ตายเลยไอสัตว์เอ้ย อะไรวะ ได้ทำใหม่เลยภารกิจ โอ้ย เซ็งชิบหายเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราต้องรีบทำภารกิจนะฮะอย่างแรกเลยเราต้องถือ เดี๋ยวถือปืนถือปืนปืนเก็บเสียง กี่กว่ากี่กว่าเออโอเคปืนนี้แล้วกันนะ ไม่ได้กินนะฮะไม่ได้กินผมนะโอ้โหแหมมันนี่ ตอนนี้เรามีอะไรมั่ง โอเคไม่มีอะไร เฮ้ยมี sniper ด้วยไม่เอานะฮะ ที่สำคัญตอนนี้เราคือเราต้องรีบทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นนะใครยิงกูวะ ชิบหายแล้วไง อุ้ยตับหมดยิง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 ใจเย็นใจเย็นกู reload อยู่กู reload อยู่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยนะครับตายไปแล้วนะ อะไรเนี่ยเดกาดได้พบเดกาดได้พบซากศพได้พบศพโอ้โหมากันเป็นฝูงเลยนี้รีบไปดีกว่ากู รีบไปดีกว่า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 อีกกระดิกบุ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 กเออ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 ดีมากดีมากไอ้เหี้ยเอ้ยไปไปไป เดี๋ยวเราต้องโอ้โหตอนนี้สนั่นหวั่นไหวกันแล้วครับตอนนี้ กูจะขึ้นชั้นบนโอ้โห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  พิกซ์ พิกซ์ และตอนนี้ อ่า pick up the room key นะฮะได้แล้วนะ เฮ้ยไอสัตว์กระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายใช่ไหมเดี๋ยว bullet time bullet time ตูดตูดยิงยิงยิงไอสัตว์ยิงสิวะเออยิงยิงไข่เออยิงไข่แม่งนั่นแหละ เออนะครับ มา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 เปิดประตูเข้ามา ปอดนี่ว่าปอดเออเอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอ่ะมึงอ่ะมึงมากันสามเลยมากันสามโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับไปกันแล้วนะครับอือ โอเคนะฮะเดี่ยงกันไปเรียบร้อยแล้ว รีบดีกว่ารีบทำภารกิจดีกว่านะฮะหาไอ้กุญแจรถ นะครับหากุญแจรถ กุญแจรถมันอยู่ไหน ตอนนี้ตอนนี้เรามีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยว room key room key จะเอาไปทำอะไรวะ อ่าโอเค ใครยิงกูใครยิงกู ใครยิงกูเออยังยังยังตายตายยังกูยังตายไม่ได้ยังเรายังตายไม่ได้เรายังตายไม่ได้เรายังตายไม่ได้ เรายังตายไม่ได้เราต้องไป เอ้ยไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดสิเฮ้ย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 กระสุนหมดกระสุนหมดกระโดดไม่ใช่กระโดดไม่ได้โอ้ยังยังยังโอ้โหเอ้ยเปิดเปิดเปิดโอ้โหจะตายแล้วกูเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงกูใครยิงกูเดี๋ยวโอ้โอ้ไม่ได้ยิงกูหลอนไปเองโอ้โอ้โอ้กระสุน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 ไอ้เออไอ้ไอ้กระสุนกระสุนไอ้สัสโอ้กูหลอนไปเองนี่เนี่ย อืม เก็บเก็บ เก็บบอลเลอร์เก็บไป รีมูเวอร์เก็บไป pick up เก็บไป อะไรกูจะแบกนี่มาทำไมวะ ตอนนี้จะตายแล้วว่ะชิบหายแล้ว เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกระสุนทำไมมีแค่นี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีปืนเราอยู่ไม่ได้นะเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ชิบหาย เฮ้ยไอ้เฮ้ยชิบหายแล้วกูจะเอาปืนที่ไหนอะทีเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เอากล่องเมื่อกี้นี่หายไปไหนแล้วเราจะเอาปืนที่ไหนอะทีเนี้ย ความชิบหายมันอยู่ข้างหน้ากูนี่เอง ไอ้กล่องเมื่อกี้นี่หายไปไหนแล้ว กล่อง เอาปืนอะ ปืน ปืนปืนปืน เฮ้ยไม่มีปืนเลยอะ กูไปทำอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรปลาปลาปลานี่เอาก็ได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่ไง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  อ่าเปลี่ยนชุดไปนะครับเปลี่ยนชุดไปนะครับ โอเค โอเคโอเคโอเค If you run gas we will นี่ไม่ได้กินผมนะโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยกูได้กุญแจรถแล้วเว้ยกูได้กุญแจรถแล้วนั่นนี่อะไร pick up โอเคครับเราได้กุญแจรถกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะไปที่ เราก็จะออกไปจากที่นี่แล้วนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้นี่มั่วเลยนะ อ่าละครับ อ่า ไปเปิดประตูเรียบร้อย เราจะหนีกันนะฮะ ตอนนี้จะตายแล้วอ่ะ ตายไม่ได้นะเฮ้ย ตายนี่ร้องไห้เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปิดประตู ก็ไม่มีอะไร ไป มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ ไม่มีนะ รีบ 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 กูจะตายไม่ได้ กูตายไม่ได้ รถ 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 บดึบ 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 ขึ้นรถไง เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ bullet time เออ เดี๋ยว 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 room key ไง car key E escape N โอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ ภารกิจ ภารกิจ
forty-seven, this is Diana from agency. We're all happy you're back doing business for us.
The basement
This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of mafia members.
เฮ้ย กูฆ่าไปแล้วนี่หว่า Continue อะไรอะ car key โอ้ กูต้องไปไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 ปืน ปืน ปืนเก็บเสียงอะ ไม่ได้เก็บปืนเก็บเสียงมาเลยชิบหายแล้วกูอืม อืม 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 อ่ะ โอเคนะฮะ สำหรับ อ่า part part แรกนะฮะ สำหรับเกม Hitman Hitman ทู Silent Assassin นะ ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ ขอติดตาม part ที่สองนะครับ ขอบคุณครับผม